สวัสดีครับผมสวัสดีวันอาทิตย์มากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยครับนำกับข้าววันนี้ของเราก็มีเยอะแยะมากมายเมนูนะครับเด้อ ครับ นี่ลาบเสือร้องไห้นะครับแล้วใส่สบายนางนะครับเนาะแก้วขมๆสะเดาผักชีลาว ชีลาวครับ แตง นี่ครับไฮไลท์ของเราอีกเรื่องนึงนะครับเนาะน้ำตกเสือร้องไห้น้ำตกคอหมูย่างพี่น้องอยู่ครับสองสั้นเลยพี่น้อง ก็มีอีกอย่างนึงอีกพี่น้องพี่น้องนี่ สบายนาง เอ้ยพี่น้องเลยคักอีหลีวะ จัดไปครับผมไป ไปครับก่อนจะกินอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านในนะพยีสิฝรั่งเศสด้วยครับเลิกไปไป ไปครับว้ยมุ้ยมองไว้เลยพี่น้อง เอาไว้ให้เลยฮึ อู้แล้วกินหลายคนไปพี่น้องเว้ย ผมมีคนมองไว้เอาไว้ข้างนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ข้างนอกไว้ข้างหน้าก่อน ตาย ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่คือเก่าแล้วพี่น้องเพี่ย มาพี่น้อง อู้ครับ สะเดามาแต่ไทยเฮาพุ่นละพี่น้องเว้ยพุ่นละ จัดหนักจัดเต็มมือละมือนี้ก็ได้พริกลูกโดดเฮามาคำเขายังไงจ้ำแก้วขมๆลาบเสือร้องไห้ ใส่สบายนาง อืม อืม หอมอมยอม อืม สะเดาพี่น้อง อืม น้ำตกคอหมูย่าง คอหมูย่างอย่างดีเลยพี่น้อง ซื้อร้าน ขางเนี่ยเพิ่ง เสือร้องไห้ อืม ลาบเสือร้องไห้ ใส่สบายนาง สีกเลยพี่น้อง ห่อเลยพี่น้อง ห่อเสือร้องไห้กับบักพริก ห่อใส่กันไปเลยขอโทษทุกท่านเด้อผู้ใดกินดิบเด้อพี่น้องเด้อ อย่างแซ่บเลยพี่น้อง เราของโปรด คอหมูย่าง สี สีดาวของพี่น้องอือเราคม กับลาบขมมันลำ เข้ากันปันยัง ตัวคอหมูย่างแซ่บพี่น้อง ลาบไปสบายนางพี่น้อง เมนูที่สองอัน ที่หมกละไม้ใส่หมูครับเตรียมไว้หมดแล้ว <laughs> ไม่ใส่หมู สามสั้นเครื่องแน่นๆ น้ำตกคอหมูย่าง งามกับเราไหม อืม เนี่ยแซ่บพี่น้องเอ้ย มาหนัง สามสิบกีบ คำนี้ ความมันขมซิอีกพี่น้อง ตูนมาแต่ไทยทั้งหมดละ <laughs> เอาไว้ประจำบ้าน ย้ำกินลาบ ดูอ่อน ใส่บุพริกไปสองหน่วย ออกค่อนหูเลยพี่น้อง เอาดิโท อืม สีเราไหม ลาบเสือห้องหายแซ่บๆพี่น้อง เพิ่นมีอื่น มันแน่เออเปลือกข้าวแกมน้ำแน่พี่น้องอืมเนาะ เราเฉียงเนี่ยเพิ่นขาไปเท่า กินสายใจสเรา แซ่บหนอ มีความบอก กินได้สำนีแล้ว ใช่อิ่มนะพี่น้องนะ อืมแซ่บครับสมัครคลิป กิน ลาบเสือร้องไห้ใส่สบายนางน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อเสือร้องไห้ ผักอีสานบ้านเฮานะครับเนาะสะเดาขี้เหลา ข้าวเหนียว แก้วขม สามสิบกีบ ถ้ามาเคยลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเพื่อนกับเพื่อนใหม่นะครับว่าท่านที่ใดที่ยังไม่ได้ติดตามพ่อยังซีก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะ ครับ เอาไว้เจอกันใหม่รักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมชิปนาขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย